หลายคนนะครับเจอปัญหานะครับในการขับรถเดิมๆนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างเนี่ยมันไม่มั่นใจนะครับและหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยช่วงล่างดีๆสักชุดเนี่ยจำเป็นต้องโหลดไหมนะครับวันนี้โช้คแบรนด์ profender fit Z นะครับออกแบบโช้คมานะครับตอบสนองถนนเมืองไทยมากที่สุดที่สำคัญคือเวลาโช้คมันกระบอกใหญ่มันเก็บรอยต่อฝาท่อได้ดีกว่าโช้คแบรนด์อื่นนั่นเองครับแล้ววันนี้ผมจะมาเฉลยว่าทำไมเขาถึงขายได้ดีในตลาดเมืองไทย และมีผลิตในรถรุ่นอะไรบ้างในราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่บางคนนะครับแก้ปัญหาวิธีการที่ทำรถไม่จบนะครับโดยการขายรถและซื้อคันใหม่แนวทางนี้มันไม่ใช่แก้ปัญหาได้โช้คชุดเดียวกับโหนก P2013 ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าวันนี้นะครับเราอยู่กับโช้คแบรนด์ profender fit Z นะครับโช้ค fit Z นะครับออกแบบโช้คมาเป็นโช้คกระบอกใหญ่ครับทุกคนที่สำคัญคือเวลาโช้คมันกระบอกใหญ่มันเก็บรอยต่อฝาท่อได้ดีกว่าโช้คแบรนด์อื่นนั่นเองครับสิ่งหนึ่งที่ทุกคนค่อนข้างซีเรียสกันเลยคือการที่ซื้อรถมาเนี่ยมันต้องโหลดไหมนะครับปัจจุบันนะครับโช้ค Fit Z เนี่ยผมลองอ่านตารางชาร์ตของเขาทุกรุ่นนะเขาทำชาร์ตความสูงเตี้ยเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะ ผมเคยบอกหลายๆคนแล้วว่าถ้าวันหนึ่งมันมีคนทำโช้คสูง standard และโหลดได้สองนิ้วเมื่อไหร่ คนนี้จะเป็นผู้ชนะซึ่งวันนี้ผมบอกเลย Profender แม่งมาแล้วนะครับและสิ่งหนึ่งที่ทุกคนซีเรียสมากคืออะไรครับการออกโช้คที่ช้าวันนี้โช้ค Profender มาไวมากๆนะแบรนด์ญี่ปุ่นหรือแบรนด์อื่นๆนะที่กำลังจะเข้ามากว่าจะ อาร์ แอนด์ ดี กว่าจะใช้เวลาในการ develop และการขนส่งเข้ามาวันนี้โช้ค Profender เนี่ยมันเจ๋งที่ว่าตัวผู้บริหารเขาเนี่ยเข้าใจเว้ยในถนนเมืองไทยซึ่งแน่นอนครับโรงงานเขาเนี่ยอยู่ที่สามพรานนครปฐมถนนแถวนั้นแม่งโคตรหนัก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาลองคอนกรีตจบได้เนี่ยนะครับในถนนลาดยางเราจะไม่คุยกันเวลาผมทำรถนะครับทุกคนเราจะต้องลองบนถนนคอนกรีต คอนกรีตแข็งสุดแย่สุดฝาท่อเยอะคอนกรีตปุ๊บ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 ถ้าจบคอนกรีตลาดยางแม่งจะกลายเป็นเทพฉะนั้นเวลาคุณลองรถเนี่ยคุณต้องลองบนถนนคอนกรีตให้ชนะก่อนถ้าคุณเก็บคอนกรีตได้ลาดยางจะกลายเป็นรถเทพทันทีนะครับมุมมองของโช้คแบรนด์นี้ก่อนเลยเนี่ยหนึ่งนะครับเขาออกแบบโช้คมาระยะ Standard โหลด สอง นิ้ว หมายความว่าถ้าคุณจะทำรถให้ภรรยาคุณใช้ไม่ต้องการโหลดรถ โหลดแล้วติดซุ้ม ground clearance เตี้ยเกินไปนะครับ ground clearance ก็คือทำให้รถมันเตี้ยลงนั่นเองนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีคนทำ strut ที่ไม่โหลด แต่วันนี้ Profender ออก Fit Z มา standard กับโหลดได้ โอ้โห ระยะแม่งกว้างดีนะ มันเป็นจุดที่เป็นจุดหักเหของใครหลาย ๆ คนเลยว่าจะไปลงทุนซื้อโช้คสวมกระบอกกับลงทุนกับ Profender เนี่ย ปรับระยะสไลด์กระบอกได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง การที่ปรับโช้คได้ทั้ง สาม ฟังก์ชันสำหรับผมเนี่ยคือ หนึ่ง ปรับระยะสปริงได้ บีบสปริงได้ สอง หดลูกสูบหรือสไลด์กระบอกลงได้ สาม มี rebound ควบคุมอีก มี สาม จุดโช้คราคา สามหมื่น กว่าบาท จนยาวถึง สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ย แม่งรองรับตรงนี้หมดแล้วนะเว้ย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะไม่เข้าใจ บางคนผมเคยบอกแล้วว่าการติดตั้งโช้คเนี่ยไม่ใช่แปลว่าคุณซื้อโช้คได้ถูกที่สุด ได้รับส่วนลดมากที่สุดของร้านนั้น คุณจะเป็นผู้ชนะนะ รถเนี่ยการประกอบโช้คหรือความเข้าใจระยะกระบอก การปรับ rebound การปรับ preload และการปรับ stroke โช้คเนี่ยแม่งคือหัวใจนะ บางคนเนี่ยมานั่งหลงทางนะ เออคันนี้ปรับ rebound เบอร์เลยเหรอครับ การปรับ rebound จะมีเสียงแบบนี้ ซึ่งผมจะบอกคุณว่าหัวใจไม่ใช่ rebound ที่เยอะนะ หลายๆคนบอกว่าโอ้ยไปหาโช้คมาเขาปรับได้ตั้ง สี่สิบ ระดับ ปรับได้ ห้าสิบ ระดับ บางแบรนด์ปรับได้ สามสิบ ระดับ บางแบรนด์ปรับได้ สามสิบสอง ระดับ โช้ค Profender ปรับได้ สิบหก ระดับ ซึ่งหลายๆคนนะครับมักจะหลงทางนะ เวลาเราปรับโช้คนะ มุมมองผมคือเวลาคุยคุยภาษาเดียวกัน โช้คแบรนด์นี้ปรับง่ายนะ แต่กลับกันด้านหน้านะ หมุนไปขวาสุดคือแข็งสุดครับทุกคน คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาคุณทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย คุณจะได้เบอร์ที่นุ่ม สำหรับร้านผมนะครับ เราจะคุยกันที่เบอร์ขวาสุดตามเข็มนาฬิกาไปสุด เบอร์นั้นผมจะนับหนึ่ง ถอยลงมา หมายความว่าเบอร์หนึ่งจะแข็งที่สุด เบอร์สิบหกจะนุ่มที่สุดนะครับ กลับกันครับ ระยะของด้านหลังนะครับ ของโช้คแบรนด์ Profender เนี่ย มันจะเป็นชุดปรับที่ง่าย หลายๆคนบอกโหอันเนี้ย ผมขอบคุณ Profender มากนะ ออกแบบโช้คได้ดีมากๆ คือมันไม่ต้องถอดโช้คออกมา สำหรับคนที่ทำรถเตี้ยมากๆเนี่ย คุณสอดมือเข้าไปใต้ท้องรถคุณหมุนกึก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 ได้เลย คุณไม่ต้องมาถอดโช้ค โช้คบางแบรนด์นะครับ จะปรับ rebound หนึ่งครั้งเนี่ย คุณต้องถอดโช้คออกมา ร้อยน็อตออกมา ถอดเบ้าออกมา บางคนถอดเบ้าแม่งเบ้าแตกอีกนะฮะ ซึ่งกลับกันเนี่ย โช้คตัวนี้ของ Profender มันจะมีเข็มบอกเลยว่ามันชี้อยู่ที่ระยะอะไร อย่างปัจจุบันตัวนี้ตั้งอยู่ที่เบอร์แปดนะครับ หมายความว่า สิบหก หาร สอง เท่ากับ แปด แปด คือค่ากลางของเขา ฉะนั้นถ้าคนต้องการโช้คที่หนึบหรือให้ตัวไวๆ คุณก็ต้องเล่นเบอร์เลขตัวเดียว แปด ไม่พอก็ต้อง เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง จนมาไปถึงเบอร์หนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณปรับเซตโช้คเนี่ยผมบอกแล้วว่าหัวใจ หลายคนบอกโช้คบางยี่ห้อขับไม่ดี ผมเคยพูดหลาย ๆ ครั้งแล้วว่าคลิปผมเนี่ยชัดเจนว่าการปรับเซ็ตโช้คเนี่ยไม่ได้แปลว่าผมบอกว่าผมปรับได้เก่งนะ ฉะนั้นหัวใจของโช้คคือหนึ่งมันเปรียบเสมือนรสชาติอาหารนะ ที่เผ็ด ของคนภาคกลางกับเผ็ดของคนภาคอีสานหรือเผ็ดของคนที่ใต้มันมีความต่างกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทำไมผมถึงพูดเรื่องพริกเข้ามาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับคลิปเลยนะครับแต่สิ่งที่ทุกคนคาดหวังกันนะคาดหวังว่าโช้คมันจะนุ่ม แต่นุ่มแข็งกระด้างเด้ง ตรงเนี้ย ต่อให้ไปร้านที่เก่งหรือไปถึงโรงงานเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคนไหนคนเก่งคนไหนผลิตหรืออะไรนะปัญหาคือโช้คเขาเนี่ยออกแบบมาเนี่ยเขาเลือกแล้วว่าเฮ้ย โช้คมันจะออกมาใน mood and tone นี้นะแต่บางทีโช้คพวกนี้บางแบรนด์เนี่ยผิดที่ว่าการขายของที่ถูกที่สุดแต่ลูกค้าไม่จบ ผมอยากมาแก้ตัวให้ทางบริษัทนี้หน่อยว่า โช้คแบรนด์เนี้ยคนถอดเยอะ คนไม่เข้าใจเยอะและคนบางคนประกอบโช้คเขาผิด นะครับบริษัทนี้ค่อนข้างบอกเลยว่า ผู้บริหารเขาเนี่ยเห็นถึงสิ่งที่ทุกคนต้องการและเขาเนี่ยมองแล้วว่าเฮ้ยตลาดเมืองไทยถนน ถึกทนคุ้มค่าคุ้มราคา นี่คือหัวใจในวันนี้ของ Profender ปัจจุบันนะครับโช้ค profender fit Z นะครับกำลังจะมีในรุ่น BYD SEAL ก็คือรถรุ่นผมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรถ เอ็ม จี สี่ นะครับแล้วก็มีเรื่องของ เอ็ม จี แซด เอส นะครับแล้วก็มี Kia Carnival แล้วก็มี เอฟ บี ผลิตมาอีกก่อนหน้านี้เขาจะมี จี อี เอฟ ซี Tesla Haval นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการ research ไว้ว่ารถรุ่นไหนแม่งมีปัญหาเยอะเขาจะแก้ปัญหารถรุ่นนั้นนะครับซึ่งวันนี้แหละผมก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้ทางบริษัทว่าโช้ครุ่นไหนใครอยากให้ทางโรงงานเขา prototype ลองติดต่อทีมงาน P สองพันสิบสาม ดูว่ารถรุ่นคุณมีปัญหาแบบนี้คุณลองมาคุยกับทีมงานผมผมจะลองสื่อสารเรื่องนี้ไปถึงผู้บริหารบริษัท Profender ให้ว่าเฮ้ยมันโอเคไหมกับปริมาณที่คุณต้องการผลิตนะครับต้องขอบคุณผู้บริหาร Profender มากๆนะครับที่เข้าใจตลาดเมืองไทยและผลิตโช้คออกมาเนี่ย Tesla กับ Vellfire เนี่ยเอาผ่าสามสิบเนี่ยโหผมบอกเลยรอยต่อโคตรดีกับราคาลงทุนแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทอะซึ่งมันเป็นราคาที่ผมเชื่อนะคนซื้อ Tesla ล้านปลายกับ Vellfire สามล้านอะโช้ค สี่หมื่น กว่าแม่งจบอะอันนี้เรามาลองวางแผนกันดูแล้วกันว่าการแต่งรถเนี่ยมันอาจจะเป็นไม่ใช่แค่การแต่งรถเว้ยโช้คพวกนี้มันเป็นการซื้อสุขภาพทำให้รอยต่อถนนดีขึ้นนะครับและไม่กระด้างจนเกินไป หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็น monotube นะพี่โหนกผมบอกแล้วไง monotube ถ้าปรับดีๆแม่งก็ขับได้ดีได้นะครับวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าท้ายคลิปนี้จะมีรุ่นที่ผลิตนะครับแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda นะครับรถ Haval หรือว่ารุ่นอื่นๆที่มันกำลังจะมีผลิตณปัจจุบันราคาเริ่มต้นเพียง สองหมื่ มื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แพงสุดนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท บางรุ่นใส่ลูกหมากกันโคลงเพิ่มเลยต้องเพิ่มอีก สามพันห้าร้อย นะครับ detail แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ราคาสินค้าตัวนี้ถูกต้องตามมาตรฐานคนไทย เขาออกแบบมาเพื่อคนไทย และโช้คตัวนี้ Made in Thailand ต่างประเทศก็ใช้ และเขาบอกเลยเขาไประดับโลกแล้วนะครับ ใครเคยเจอปัญหารุ่นเก่าๆ ผมอยากจะบอกแบบนี้นะ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แล้วเนาะ โลกใบใหม่มันกำลังมาแล้วนะครับ และใครที่อยากลงทุนกับช่วงล่างสักชุดหนึ่งในราคาที่รับได้ไม่ข้าม ห้าหมื่น ละกัน ลองดูลองเปิดใจกับโช้คแบรนด์ profender fit Z ดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และใครอยากให้เขาผลิตรุ่นอะไร ลองพิมพ์กันมาดูนะครับ ขอบคุณครับ